ใช้ใช้หน่อยเดียวอ่ะ แล้วเราใช้สีชมพูนะ อันนี้ก็เป็นสีชมพูนะแต่เราอยากใช้สี สีแดงไม่ใช่สีแดง
อ่ะธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ
ทำไมสวัสดีค่ะคุณครู เนี่ย
Good morning student.
ว่าเด็
How are you today?
เนี่ยไม่เนี่ยสีมันคล้ายๆกัน
มีคนไม่ฟังครู อืม เห็นไหมแล้วก็ไม่สวัสดีไม่ทักทายด้วย ยังสนใจเรื่องสีอยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้
อันนี้ก็เสียง
ประกวดวาดภาพระบายสีวันแม่ อ่า ไหนพูดสิ วันแม่แห่งชาติ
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 อ่า นั่นแหละค่ะ อันนี้คือรูปพระพันปี รูปพระพันปีหลวงนะคะ พระองค์ก็เป็น อ่า พระราชินีในรัชกาลที่เก้านะคะ ยังมีชีวิตอยู่นะ ยังมีพระชน เอ่อ ชีพอยู่นะคะลูก ตั้งใจระบายให้สวยได้ไหมลูก ได้ไหมคะ อ่า โอเค ครับลูก เก่งมากครับ
เย้
ใครที่ทำสวยจะได้รางวัลด้วยนะ
เย้
ขอบพระคุณ
ขอบคุณครู
อืม
ขอบคุณค่ะคุณครู
ค่ะ
ขอระบายสวย
ไม่ต้องรีบนะลูก ไม่ต้องรีบ เพราะว่าคุณครูต้องการเป็นการประกวด
ขอบพระคุณค่ะคุณครู
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
อ่ะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเราใช้สีไม้นะคะ ถ้าเราใช้สีไม้มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บรายละเอียดตัดขอบได้ดีกว่าสีเทียนนะคะ ถ้าแต่ถ้าเราใช้สีเทียนเราต้องทำไมคะ เรื่อยๆ ทำค่อยๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ทำเรื่อยๆ เพราะว่าเราจะได้เกียรติบัตรจากใบงานอันนี้ด้วยนะคะ
พยายามนี้มันไม่ยาก
ใช่ใช่ใช่ ทำไปเรื่อยๆลูก เมื่อเช้าเป็นไงปั้นดินน้ำมันเป็นรูปอะไรกัน
ถ้าหนูไปหนูปันหนูเป็นที่นอนอ่ะ
ฮะ ปั้นเป็นที่นอน อ่านะคะ จับจับจับสีให้ดีลูก จับสีให้ดี จับสีให้มันมั่นคงกว่านี้ อืม เห็นไหม พอมันแท่งใหญ่ปุ๊บว่าเราจับไม่ถนัดเลยอ่ะ อ่า อินดี้จับสีสุดดีมากเลย เห็นไหม การจับสีของอินดี้ใช้ได้เลยค่ะ ระบายให้ครบนะ ตรง ตรงตัวพยัญชนะไทยก็ต้องระบายด้วยนะ พยัญชนะไทยตรงคำว่าทรงพระเจริญ
วันแม่นี่ไงวันแม่
เนี่ย คุณครูรู้เลยว่าใครจะเขียนหนังสือเก่งในอนาคต เพราะว่าการจับสีเนี่ย โอ้โห ชัดชัยสุดยอด การจับสีของชัดชัยนี่สุดยอดเลยอะ ผ่านเลยอะ ใครที่ยังจับดินสอไม่ถนัดจับสีไม่ถนัดพยายามปรับตัวเองลูก
หนูจับถนัด
ใช่ใช่อินดี้ก็เก่ง
หนูจับถนัด
เอาลงมาลึกๆ ไม่ต้องมาอยู่ข้างบนสิ
เอามาหนูจับมันเยอะ
อินดี้ อันซีน อันซีนต้องเอาลงมาเหมือนอินดี้เห็นป่ะ อินดี้เขาจับดินสอเห็นไหม จับสีลงมาอีก เอาลงมาอีกลูก เอามือลงมาอีก เดี๋ยวครูต้องไปจับเขานะคะ